ไหลไปชิ้นหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้กำไลอยู่ที่ร้านดีเจนะเป็นร้านอาหารของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์จังหวัดชลบุรีค่ะร้านอยู่ติดกับถนนสายพนัสหนองชากนะคะบริเวณจุดยูเทิร์นปั๊มน้ำมันทุ่งขวางค่ะ อาหารเช้าของกำไลในวันนี้นะคะพี่บอสบอกว่ามา มากินหอยทอดนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> รถคันนี้เขาวิ่งเสียงดังนะทุกคน <laughs> แล้วก็อ่ะอันนี้ฝีมือของพี่บอสนะทอดหอยทอดให้ดีเจกินนะคะส่วนอันนี้นะคะ ฝีมือของซอมรี่ค่ะบอกว่าในหม้อก๋วยเตี๋ยวมีขาตั้งนะ ยกให้กำไลทั้งขาเลยค่ะทุกคนคะโอ้ โดโดโดแบบร้อนๆเลยนะคะกับน้ำซุปนะคะโอ้ย เดี๋ยวกำไลกำไลจะแทะขาตั้งเผื่อทุกคนนะคะอุ้ยร้อนๆควันขึ้นเลย วันเนี้ย คือน้ำลายก่อนวันนี้กำไลมาถึงก่อนพี่ดีเจคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นขาตั้งขานี้ต้องเป็นของกำไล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  <laughs> กินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กินขาตั้งนี่แป้งใสๆสูตรโบราณของพี่บอสนะคะมันต้องเป็นแป้งมันแน่ๆเลย อร่อยมากหืม โคตรเหนียวอะ <laughs> อย่าพูดเสียงดังโคตรเหนียวนะคะ ไม่ให้มันเหนียวได้ไงมันคือแป้งมันล้วนๆนะคะสูตรโบราณมากนะคะ เคี้ยวไม่ขาดติดคอ แอบมองอยู่ <laughs> พี่บอสบอกอร่อยไหมกำไรบอกอร่อยค่ะ บอสบอกถ้าไม่อร่อยก็ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ อร่อย อร่อยแต่แป้งอ่ะมันเคี้ยวไม่ขาด ทุกคนมันต้องกลืนลงไปเลยอะค่ะ โอ้ยถ้าชิ้นใหญ่นี่มี มีอาการติดคอได้เลยนะ ดูเลย เนี่ย ใส่ใส่ไข่แบบว่าสีส้มๆด้วยไข่อ่ะอืม อร่อย หอยทอดที่ชลบุรีนะคะเวลาเขากินเนี่ยเขาจะไม่กินกับซอสพริกนะ หอยทอดชลบุรีต้องกินกันนี่ค่ะ น้ำตาลน้ำส้มพริกน้ำปลานะคะก็ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวผัดอะค่ะทุกคน โอ้ <laughs> อร่อยจุงเบยนะเหนียวแบบติดคอเลยอึกอึกอึก มันเคี้ยวไม่ขาด <laughs> นี่เราขอบอกขาตั้งนะคะขาตั้งทุกคนคะอภินันทนาการจากซอมะลิค่ะร้านดีเจนะคะ <laughs> เสียงดังมากกินดีกว่า อืม ขาตั้งกำลังเปื่อยอ่ะทุกคน ขาตั้งแบบกำลังเปื่อยดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อ ดูเนื้อแบบว่า เนี่ยค่ะแหวะออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคนอุ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะฉีกแบบนี้เลยนะอุ้ยร้อนร้อนร้อน อืม ว้าย อย่าให้เศษ อร่อยมากค่ะทุกคน โอ้ยอร่อยจังเลย เนี่ยมันติดมันนะคะ <laughs> อืม จะไปหากินที่ไหนได้คะ ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นดีเจคลื่นเก้าหนึ่งชลบุรี <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ กำไร กินหอยทอดกับขาตั้งเผื่อนะคะทุกคน อุ้ยดูที่หลุดเลยอะ <laughs> หลุดมาทั้งยวง อุ้ย ขอบคุณที่รับชมค่ะ